ผู้คนสามัคคี เมืองมีความสะอาด ธรรมชาติเขียวขจี มากมีกุ้งหอยปูปลานานาผลไม้ ยิ่งใหญ่ป่าชายเลน ลุ่มแม่น้ำเวนเขื่อนคลีทาน แสนสำราญน้ำตกตรอกนอง อำเภอขลุง เป็นเมืองน่าเที่ยวน่าอยู่ แหล่งผลิตผลไม้คุณภาพ และแปรรูปสินค้าการเกษตร อำเภอขลุงอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดจันทบุรี ห่างจากตัวจังหวัด 24 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 756,038 ตารางกิโลเมตร หรือ 472,523.75 ไร่ มีประชากร 56,532 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวน ค้าขายและการประมง แบ่งการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 90 หมู่บ้าน 11 ชุมชนเมือง เทศบาลเมือง 1 แห่ง เทศบาลตำบล 6 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่ง ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานที่ผ่านมา จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านที่ผ่านมา พบว่ามีอุปสรรคในการดำเนินงานดังนี้ กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน ยังขาดความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และในบางหมู่บ้านยังขาดความกระตือรือร้นไม่มีความมุ่งมั่นและเสียสละ คณะกรรมการหมู่บ้านขาดขวัญและกำลังใจ ไม่มีแรงกระตุ้นในการทำงาน เนื่องจากไม่มีค่าตอบแทนให้ หากเปรียบเทียบกับองค์กรอื่น ๆ ในหมู่บ้าน ชุดปฏิบัติการตำบลต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมหรือให้คำปรึกษา หรือให้คำแนะนำแก่คณะกรรมการหมู่บ้านได้ การขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง แต่บุคลากรของกรมการปกครองไม่เพียงพอ มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง กรอบแนวคิดในการทำงาน พัฒนาโดยการสร้างการมีส่วนร่วม โดยร่วมกันคิด ร่วมกันทำและร่วมกันรับผิดชอบ ใช้หลักการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหัวใจหลักของการพัฒนา พัฒนาโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน อันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถเกิดขึ้นมาได้เอง ใช้หลักประชาธิปไตยโดยเคารพเสียงส่วนใหญ่ แต่ไม่ปิดกั้นความเห็นที่ขัดแย้ง พัฒนาโดยให้ผสมกลมกลืนจารีตประเพณีของท้องถิ่น ใช้กรอบแนวคิดของนโยบายของรัฐ เป็นแนวทางในการดำเนินงาน มีแผนงานและดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่างเคร่งครัด มีการตรวจติดตามประเมินผลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้าน อำเภอขลุงได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างบทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน ให้เกิดความเข้มแข็ง และกระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ตำบลซึ้งจำนวน 4 โครงการดังนี้ โครงการสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน สนับสนุนให้หมู่บ้านจัดการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และจัดทำป้ายแสดงกฎระเบียบของหมู่บ้าน 2. โครงการสนับสนุนการประชุมสัญจรตำบลซึ้ง เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ทั้งส่วนราชการหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชน 3. โครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อเข้าสู่หมู่บ้านต้นแบบ การพัฒนาความเข้มแข็ง 4. โครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน จัดทำป้ายไวนิลเพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยนำป้ายติดตั้งไว้ณสถานที่ราชการ หน่วยงานที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลซึ้ง ผลการดำเนินการ ทุกหมู่บ้านจัดให้มีการประชุมประชาคมหมู่บ้านโดยมีส่วนราชการ หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุดปฏิบัติการประจำตำบลร่วมประชุม 2. จัดทำป้ายกฎระเบียบของหมู่บ้าน และติดตั้งไว้ในหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกคนรับทราบและปฏิบัติตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน 3. จัดการประชุมสัญจรในระดับตำบล โดยเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างส่วนราชการหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านจากทุกหมู่บ้าน 4. จัดการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อนเข้าสู่ตำบลนำร่อง การฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการหมู่บ้าน 5. จัดทำป้ายไวนิลติดตั้งณสถานที่ราชการ หน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ศาลาประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลซึ้ง ผลลัพธ์และความสำเร็จ ทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารและพัฒนาหมู่บ้านร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นการลดความขัดแย้งทางความคิด สร้างความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชนในหมู่บ้าน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้านเป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อน คณะกรรมการหมู่บ้านได้รับการพัฒนาศักยภาพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านมีการทำงานเป็นทีมและบูรณาการขับเคลื่อนภารกิจ กิจกรรมต่างๆ ร่วมกับทุกภาคส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นต้นแบบการพัฒนาให้หมู่บ้านตำบลอื่นๆ ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป แนวคิดในการต่อยอดการพัฒนาหรือการสร้างนวัตกรรมใหม่ จากผลการดำเนินโครงการ ต่อยอดการพัฒนาโดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน เป็นผู้นำในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ภายใต้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ผ่านกิจกรรมการแก้ปัญหา การวางแผนพัฒนาด้านต่างๆ ร่วมกัน คณะกรรมการหมู่บ้านตำบลซึ้ง ได้ต่อยอดการพัฒนาโดยหลังจากทุกหมู่บ้านประชุมประจำเดือนแล้ว กำหนดให้มีการประชุมสัญจรร่วมกันเป็นระดับกลุ่มหมู่บ้านทุกๆ 3 เดือน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมคิด ร่วมแก้ไขปัญหาร่วมกัน คณะกรรมการหมู่บ้านตำบลซึ้ง มีการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะ เพื่อหารายได้เข้ากองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน โดยทุกหมู่บ้านจะรณรงค์ให้ประชาชนคัดแยกขยะ คณะกรรมการหมู่บ้านจะรับซื้อและนำไปขายให้กับผู้ประกอบการ ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงการดำเนินการในระยะต่อไป ควรกำหนดให้มีการดำเนินโครงการอำเภอนำร่องขับเคลื่อน การดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ คณะกรรมการหมู่บ้านได้รับการพัฒนาศักยภาพ มีความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านมีการทำงานเป็นทีมทำให้สามารถบูรณาการการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆ ร่วมกับทุกภาคส่วน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทำให้เกิดการยอมรับจากทุกภาคส่วนทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารหมู่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นการลดความขัดแย้งทางความคิด สร้างความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชนในหมู่บ้าน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน เป็นต้นแบบการพัฒนาหมู่บ้านให้กับตำบลอื่นๆ ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของอำเภอในการขับเคลื่อน คณะกรรมการหมู่บ้าน ในระดับพื้นที่และส่งเสริมคณะกรรมการหมู่บ้าน ให้เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ และเกิดการยอมรับจากทุกภาคส่วน
ก็ดีใจฮะที่ โครงการนี้มาเกิดในท้องที่ตำบลซึ้งซึ่งในการแบ่งฐานออกไปทั้งหมดเนี่ยแต่ละฐานเนี่ยจะบอกแบ่งออกเป็น5ส่วน เพราะฉะนั้นถามว่าในแต่ละฐานเกี่ยวกับด้านความรู้ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละหมู่เขาก็ สามารถระบายแล้วก็วางแผนเพื่ออนาคตของหมู่บ้านตำบลเราอยากให้เดินไปให้ดีในตำบลซึ้งแล้วมันก็จะได้ เป็นไปตามความฝันของ ท่านผู้ว่าที่อยากให้ จันทบุรีเมืองแห่งความสุขสุขทุกวันที่จันทบุรีแล้วก็น่าจะสุขที่สุดถ้ามาตำบลซึ้งครับ